ด่านพรมแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายวันนี้ยังคงมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนนะครับทั้งคนไทยแล้วก็เมียนมาเดินทางข้ามแดนแล้วก็ขนส่งสินค้าการตามปกติหลังจากที่เจ้าหน้าที่เมียนมากวาดล้างกลุ่มคอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์ในพื้นที่อย่างหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นมาครับล่าสุดได้รับรายงานนะครับว่ามีผู้ต้องหาชาวไทยชาวเมียนมาและชาวจีนมากกว่า เจ็ดร้อย คนที่ถูกจับกุมระหว่างปฏิบัติการกวาดล้างแล้วก็ยังคงถูกกักตัวไว้ภายในอาคารแห่งหนึ่งครับอยู่ในหมู่บ้านห้องลึกเพื่อรอการคัดแยกแล้วก็สอบสวนตามขั้นตอนทางกฎหมายครับ
มีข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นของเมียนมานะคะที่รายงานว่าการจับกุมเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณด้านหลังโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะโดยรอบจะเป็นอาคารแล้วก็เป็นฐานธุรกิจของกลุ่มทุนจีนที่เข้าไปลงทุน แล้วพอดูจากแผนที่นะคะก็จะพบว่าอยู่ไม่ได้ไกลจากชายแดนไทยเมียนมาเลยแล้วก็อยู่ระหว่างจุดผ่านแดนถาวรสองแห่งก็คือจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองซึ่งตรงนี้เป็นด่านขนถ่ายสินค้านะคะ
เรามีข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่ครับบอกว่าคนไทยกลุ่มนี้ส่วนใหญ่สมัครใจไปทำงานกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ คอลเซ็นเตอร์ เพื่อโทรศัพท์กลับมาหลอกคนไทยใช้วิธีการเดินทางเข้าเมียนมาในช่วงเช้าครับตกเย็นก็กลับไทยเพราะถ้าดูจากกลุ่มอาคารที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการนั้นอยู่ห่างจากชายแดนไทยแค่ประมาณหกกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ทางทีมข่าวมีการประสานไปยังประธานคณะกรรมการประสานงานชายแดนไทยเมียนมาหรือว่า ที บี ซี ฝ่ายไทยนะคะตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้รับการประสานงานจากทางฝ่ายเมียนมาเกี่ยวกับการจับกุมคนไทยที่เดินทางข้ามไปทำงานที่จังหวัดท่าขี้เหล็กแล้วก็ถูกจับกุมนะคะ
ซึ่งแหล่งข่าวเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการตามระเบียบของฝ่ายเมียนมาก่อนนะครับถึงจะประสานมาว่าจะให้ไปรับตัวกลุ่มบุคคลเหล่านี้เมื่อไหร่ซึ่งอาจจะใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อกล่าวหานะครับเช่นหลบหนีเข้าเมืองข้อหาหลอกลวงฉ้อโกงหรือว่าข้อหาอื่นๆด้วย มีรายงานครับว่าการปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่ม คอลเซ็นเตอร์ ครั้งนี้ส่วนหนึ่งมาจากนโยบายของทางการเมียนมาครับที่ดำเนินการตามคำร้องขอของทางการไทยและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มจีนเทาที่ย้ายฐานมาทำธุรกิจในจังหวัดท่าขี้เหล็กเป็นจำนวนมากทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ทั้งที่ไม่ถูกกฎหมายครับ